สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือ เอ ไอ ที่ Microsoft เขาพัฒนามาเพื่อช่วยนักการศึกษาโดยเฉพาะเลย อ้างอิงจากหัวข้อ Microsoft AI for Educators ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่ากำลังมาแรงมากๆ เพราะ เอ ไอ มันเริ่มเข้าไปอยู่ในเครื่องมือที่เราคุ้นเคยกันแล้วนะคะ อย่าง Word PowerPoint Excel
ครับ แต่เหมือนว่าการบรรยายนี้จะเน้นไปที่ Teams กับ Forms เป็นพิเศษเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เหมือนเขาอยากจะผลักดัน สอง ตัวนี้ให้เป็นเครื่องมือหลักสำหรับภาคการศึกษามากขึ้นไปอีก เพราะมันมีศักยภาพเยอะจริง ๆ ค่ะ
งั้นเราเริ่มที่ Microsoft Teams ก่อนเลย ข้อมูลเขาบอกว่ามีคนใช้ทั่วโลกเยอะมาก ตั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนต่อเดือนนะครับ
ค่ะ ตัวเลขนี้ก็การันตีความนิยมและความน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือสำหรับสถานศึกษาในไทย บัญชี .ac.th เนี่ยใช้ฟังก์ชันหลักๆ ได้ฟรีด้วยค่ะ
โอ้ อันนี้ดีเลยครับ แล้วนอกจากเรื่องประชุม เก็บไฟล์ที่ใช้กันบ่อยๆ มีอะไรเด่นๆ อีกบ้างครับ
อืม ที่น่าสนใจมากๆ คือมันติดตามความคืบหน้าผู้เรียนได้ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ แบบเรียลไทม์เลยนะ ผู้สอนจะเห็นเลยว่า เอ๊ะ ใครเข้ามาดูเนื้อหาแล้ว ใครส่งงานตอนไหน หรือใครกำลังกลับไปทวนเรื่องอะไรอยู่
อ๋อ คือเห็นภาพรวมได้ชัดขึ้น ว่าเด็กๆเขา engage กับเนื้อหาเราแค่ไหน
ใช่ค่ะ ช่วยให้เราเข้าใจผู้เรียนแต่ละคนได้ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เรื่องรวมตารางสอน ตารางกิจกรรมไว้ในที่เดียว เช็คผ่านมือถือได้ อันนี้ก็สะดวกมาก
ครับ ไม่ต้องไปเปิดหลายที่ แล้ว เอ ไอ มันเข้ามาช่วย Teams ตรงไหนบ้างครับ ที่แบบว่าว้าวเลย
มีหลายจุดเลยค่ะ จุดแรกที่คิดว่าน่าจะช่วยอาจารย์ได้เยอะคือ Rubric Generation ค่ะ การสร้างเกณฑ์ให้คะแนนนี่แหละ
สร้าง rubric เหรอครับ ยังไงเอ่ย
คือปกติเราต้องมานั่งคิดเกณฑ์คิดรายละเอียดใช่ไหมคะอันนี้คือแค่เราใส่หัวข้อหลักๆ
อืม
ที่อยากจะวัดผลลงไป เอ ไอ มันก็จะช่วยเอ่อร่างเกณฑ์ฉบับเต็ม พร้อมรายละเอียดต่างๆ ออกมาให้เลยค่ะ
โหจริงเหรอครับเนี่ย แค่ใส่หัวข้อ
ใช่ค่ะ ประหยัดเวลาไปได้เยอะมากๆ แล้วก็ช่วยให้การประเมินมันมีมาตรฐานมากขึ้นด้วยนะคะ
สุดยอดเลยครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ ในส่วน เอ ไอ ของ Teams
มีกลุ่มเครื่องมือที่เขาเรียกว่า Learning Accelerators ค่ะ ตัวเร่งการเรียนรู้ อันนี้น่าสนใจหลายตัวเลย
ตัวเร่งการเรียนรู้ มีอะไรบ้างครับ
ตัวที่เด่นมาก ๆ คือ Reading Progress Coach ค่ะ อันนี้เกี่ยวกับการอ่าน
อ่าน อ่านยังไงครับ
คือเรามอบหมายให้นักเรียนอัดเสียงการอ่านส่งมา แล้ว เอ ไอ จะวิเคราะห์ให้หมดเลยค่ะ ทั้งความถูกต้องความเร็ว การเว้นวรรค
ละเอียดขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือ มันบอกได้ด้วยว่าคำไหนที่นักเรียนมักจะอ่านผิดซ้ำๆ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้กลับไปฝึกเฉพาะคำนั้นๆ ได้เลยค่ะ เหมือนมีโค้ชส่วนตัวเลย
อื ม อันนี้เป็นการให้ feedback ที่แบบเฉพาะบุคคลมาก ๆ เลยนะครับ ดีจัง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตรวจการบ้าน แต่มันช่วยพัฒนาทักษะการอ่านได้ตรงจุดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวชื่อ Reflect
Reflect สะท้อน
ค่ะ ประมาณนั้นเป็นเครื่องมือเช็คอินอารมณ์ความรู้สึกของนักเรียนรายวันค่ะ จะแสดงผลเป็นสีๆหรือเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักคล้ายๆ ตัวละครใน Inside Out นะคะ
อ๋อ เช็คอินอารมณ์เพื่ออะไรครับเนี่ย
ก็เพื่อให้ผู้สอนพอจะเห็นภาพรวมของห้องเรียนวันนั้นๆ ค่ะ ว่าเด็กๆ ส่วนใหญ่รู้สึกยังไง มีใครต้องการกำลังใจเป็นพิเศษไหม อาจจะช่วยให้ปรับการสอนหรือเข้าหานักเรียนได้ดีขึ้นค่ะ เขามีเป็น emotion board คิดให้ใช้ในห้องเรียนจริง ๆ ด้วยนะคะ
เป็นมิติที่น่าสนใจนะครับ เอา เอ ไอ มาช่วยดูแลใจ แต่เอ่อข้อมูลอารมณ์แบบนี้มันจะละเอียดอ่อนไปไหมครับ จะไม่เป็นการกดดันเด็ก หรือเอาไปตัดสินเขาหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือเครื่องมือนี้เขาออกแบบมาให้ดูเป็นภาพรวมแนวโน้มมากกว่าค่ะ ไม่ได้จะเจาะจงว่า เอ๊ะวันนี้คนนี้รู้สึกแย่นะ เพื่อให้ผู้สอนใช้เป็นข้อมูลประกอบการดูแลภาพรวมเฉยๆค่ะ แล้วก็ยังมี Insight อีกตัว
Insights
ค่ะ เป็นเหมือนแดชบอร์ดสรุปข้อมูลทุกอย่างในชั้นเรียนเลยค่ะ การมีส่วนร่วม การส่งงาน ผลการอ่านจาก Reading Progress แนวโน้มอารมณ์จาก Reflect แล้วก็ดูกิจกรรมดิจิทัลของผู้เรียนแต่ละคนได้ด้วยค่ะ
โอ้โห ครบวงจรเลยนะครับเนี่ยสำหรับ Teams แต่เรื่องการประเมินการทำข้อสอบก็ยังสำคัญอยู่ แล้ว Forms ล่ะครับ ตัวทำแบบทดสอบยอดฮิต มี เอ ไอ มาช่วยอะไรบ้างไหม
มีค่ะสำหรับ Microsoft Form ที่เราใช้สร้างข้อสอบแบบสำรวจกันบ่อยๆ นะคะ เอ ไอ มันเข้ามาช่วยตรงการสร้างตัวเลือกคำตอบค่ะ โดยเฉพาะคำถามวิชาคณิตศาสตร์
สร้างตัวเลือกให้
ใช่ค่ะ มันช่วยสร้างทั้งคำตอบที่ถูก แล้วก็สร้างตัวลวงที่แบบว่า เออ ดูสมเหตุสมผล มาให้เลือกใช้ได้เลยค่ะ ก็ช่วยลดเวลาคิดข้อสอบไปได้เหมือนกัน
อ๋อ เข้าท่าเลยครับ แล้วเห็นว่าปรับแต่งหน้าตาได้ด้วยใส่ธีมใส่โลโก้
ใช่ค่ะ ใส่เพลงประกอบเบาๆ ตอนทำข้อสอบก็ได้นะคะ เพิ่มบรรยากาศนิดนึง
ใส่เพลงได้ด้วย ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ Forms เดี๋ยวนี้
ค่ะ นอกจากเครื่องมือพวกนี้แล้วนะคะ ในการบรรยายเขาก็มีพูดถึงโอกาสต่อยอดความรู้ด้วยค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือสามารถไปรับ certificate การเข้าอบรมหัวข้อนี้ได้โดยตรงจาก Microsoft เลยนะคะ ผ่าน Microsoft Learn ใช้โค้ดที่เขาให้ไว้คือ ห้าหกเก้า ดี สอง เอ็น ค่ะ เก็บไว้เป็นโปรไฟล์ได้เลย
อ๋อ มีใบรับรองให้ด้วย ดีเลยครับ
ค่ะ แล้วก็มีโครงการ Train the Trainer ด้วยค่ะ เชิญชวนให้คนที่สนใจเนี่ยเอาความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดต่อค่ะ ทาง Microsoft เขามีสื่อการสอนสนับสนุนให้ แล้วก็มีกิจกรรมแข่งขันให้ลุ้นรางวัลด้วยนะคะ เห็นว่ามี Surface Laptop ด้วยค่ะ
โห มีรางวัลใหญ่ด้วย น่าสนใจมากครับ เป็นการกระตุ้นให้เกิดการแบ่งปันความรู้ที่ดีเลย
ใช่ค่ะ ส่งเสริมชุมชนนักการศึกษาได้ดีมากค่ะ
ครับ สรุปจากการที่เรามาคุยกันเจาะลึกวันนี้ก็เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า เอ ไอ ที่ Microsoft ใส่เข้ามาในเครื่องมืออย่าง Teams กับ Forms เนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่ของเล่นใหม่ แต่เป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังมาก ๆสำหรับคุณครูอาจารย์จริง
ใช่เลยค่ะ มันช่วยได้ทั้งเรื่องลดภาระงาน ประหยัดเวลา แล้วก็ให้ข้อมูลเชิงลึกเพื่อไปปรับปรุงการสอนการดูแลนักเรียนได้ตรงจุดมากขึ้นจริง
ๆ ครับผม ก็น่าสนใจมากครับ
แต่ก็มีประเด็นให้เราคิดต่อนะคะว่า พอ เอ ไอ มันเก่งขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ สามารถวิเคราะห์และปรับการเรียนการสอนให้เหมาะกับเด็กแต่ละคนได้มากขึ้น อนาคตของการเรียนรู้มันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงคะว่าเราใช้เทคโนโลยีพวกนี้ได้อย่างเต็มที่ และก็ยังคงรักษาความเท่าเทียม ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในระบบการศึกษาของเรา